โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมเจอาร์ですนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ควอล์กดอนะครับผมต่อจากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ คือ มาต่อกันที่ นี่ครับผมวอล์กดอเลเจนด์นะครับโอเค คือก่อนหน้านี้ผมไปเปิดมาแล้วนะ คือเปิดแค่แสนเดียวอะคือ ผมได้อะแบ็คแฮมอะกับแลมพาร์ดอะดูดิ <laughs> คืองงมากนะ คือมันออกแบบงงๆอะผมเปิดเล่นๆเฉยๆอะ โอเควันนี้ผมจะมาลองเปิดนะเผื่อมันอาจจะได้ก็ได้ไง แต่จริงๆอาจจะไม่ได้ก็ได้นะผมก็มาหวังพวกบอลดำด้วยบางตัวผมยังไม่มีไงโอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ แรกๆยังไม่มีใครนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะออกยากนะดูทรงแล้วนี่ โอเค พี่มาครับผม มาครับขออย่างเดียวนะไม่ใช่ต๊อตตินะครับผม ขอไม่ใช่ต๊อตติ เท้าขวามา พี่ ชาบี้ครับผม โอเค เป็นตัวที่ผมอยากได้ตัวหนึ่งนะครับโอเค ล็อกเลยครับ โอเคถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มแล้วล่ะโอเค พอใจละโอเคออกตัวเดียวก็พอใจละ ครับผมแพ็คต่อไป ยังไม่มีใครนะครับ ก็น่าจะออกตัวเดียวนี่แหละผมว่า <laughs> แต่ก็แอบหวังนะเฮ้ยอันเดอร์ไวเรลนะครับผมบนดำ มาครับผม โอเคผมว่าน่าจะเงียบแล้วแหละ มันจะค้างๆนะ อ่ะขอลองดูสูตรหน่อย โอ้เป็นฟานประเทศแล้วกัน ถ้ามาเนี่ยได้ลงเล่นแน่นอนตัวนี้ ดูกดดู3ครั้งและดู status นักเตะโอเค มา ยัง โอ้ผมว่าน่าจะออกแต่บอลเงินนั่นแหละ <laughs> โอ้ แต่ก็ยังแอบหวังนะ <laughs> รู้สึกว่าจะได้แค่ชาบี้คนเดียวนั่นเนี่ย มาน้อย ให้สมกับที่ไปเล่นมาหน่อยคือผมแบบ หาเวลามาเล่นเก็บ GP นานมากเลยนะครับเนี่ยได้แค่300,000เอง เดนิสโซเลสโอเค โอ้ไม่ได้ใครเลยมา แพ็คสุดท้ายนะครับ ทำยังไงดีล่ะอ่ะเอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ แล้วดู เหลือกี่ตัวเนี่ย <laughs> เหลือ1 2 3 4 5เหลือ5ตัวนะ คือเปอร์เซ็นต์ออกยากมากเลยนะครับผมกับครั้งเดียวเนี่ย ขอบอลดำก็ได้นะเอาตรงๆนะโอเค เฮ้ยมาครับผม มาครับขอใครขอ ฟันประเทศนะ ขอฟันประเทศ บอลทองอุ้ยโรซิกี้ครับผมชัวร์ๆครับไม่ต้องดูเลย สวยครับผม เยี่ยมไปเลยครับ ล็อกเลยครับผมโอเค คือ ที่สำคัญคือ 300,000 GP เองนะครับผมได้มา2ตัวครับผม เฉลี่ยก็ตกประมาณสัก100,000ต่อตัวนะถ้าผมว่าแสนกว่าๆต่อตัวหนึ่ง นี่เลยครับผม โรซิกี้กับชาบี้ไหนล่ะ นี่ครับโอเค2ตัว เอาละครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้ <laughs> ดีใจ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ